เมื่อวานนี้ออก59เมื่อวานนี้ออก895มันวนอยู่นี่แหละ แต่เมื่อวานนี้มั่นใจว่า6จังไหนก็มาพอเห็นล่างออก52นี่หมดอารมณ์แล้ว หมดอารมณ์แล้วหมดอารมณ์แบบไม่อยากจะอันนั้นแล้วคือโอ้ยแบบเลขมีตั้ง99ตัวนะแล้วแม่งออกตัวเดิม แต่ว่าถ้าใครได้ดูผมวิเคราะห์เมื่อวันอาทิตย์น่ะมีคนได้52แต่ว่าผมตัดออกผมว่าเป็นเลขตัวเก่า ผมยังเอาให้พี่ดูอยู่เลย มีคนแคปให้ผมดูอยู่เลยว่าเขาได้จากตรงนี้นี่ ไม่ต้องมานั่งโม้กันหรอกเนี่ยแต่ผมตัดทิ้งเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดิมไง มันได้เนี่ยที่ผมบอกว่าเอามาจับใส่สูตรกับสูตรเดินที่มันเดินดีไง5มันจับกับ2ไงมันได้52แต่ผมว่ามันออกแล้วไง ก็หวยมันออกไปแล้วไงครับ25มันก็ออก52พอมันออกแบบนี้นะ รู้แล้วแม่งบนนะ มันต้องมาแบบเป็นเลขที่แบบว่าคนเป็นเลขแบบที่คนซื้อไม่ได้แน่นอนแล้วก็จริง95พอเห็นโอ้โหมาจริง ใครซื้อ95นะตามมาทั้งปีนะขาดทุนยับอ่ะบอกเลย เพราะว่าเลขเนี้ยไม่ออกครับเพิ่งมาออกสิ้นปีเนี่ยพี่สังเกตได้เลยนะเลขมงคลเลขอะไรที่เป็นพวกเป็นเลขมงคลนะมันชอบออกสิ้นปี อย่างปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่ปีนี้นะปีที่แล้วนะมันออก21ออกเลขแม่ มันออก86321แล้วพอสิ้นปีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหรืองวดสุดท้ายของปีเนี่ยมันออก895บางคนก็ซื้อได้บางคนก็ซื้อไม่ได้เพราะว่า95นะมันดังและมันปิดทุกรอบแล้วมันก็มาจริง แล้วมันไม่ช้ำใจถ้ามันออก52นี่ มันไม่อาจจะเป็นหน้ามืดก็ได้เพราะผมไม่มั่นใจ เพราะหวยมันออกวันอังคารแล้ววันอังคารนะ5บน5ล่างเลยเห็นไหม แล้ว เลขมงคลก็ออกปลายปี แล้วต้นปีนะมันก็ออกเลขมงคลอีกเดือนมกรานะเดือนมกรานะรัฐบาลไทยนะออก9เต็มเลยครับพี่ๆออก9เต็มเลยครับโดยเฉพาะบน ผมคิดว่าอาจจะมี9อยู่แหละศุกร์ที่2น่ะ แต่จะมา9ตัวไหนอันนี้ไม่รู้ออก95ไปแล้ว หรือจะออกยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าผมดูสถิตินะโอ้โห9มาบานเลย9มาเพียบเลยพี่ เดี๋ยวรอแขกก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งของให้นะเสื้อเสร็จแล้วนะครับส่งแล้วพรุ่งนี้น่าจะถึง เดี๋ยวให้ดูเสื้อคนที่สั่งเสื้อไป นี่ครับ มันออกเลขคุยรัฐบาลได้ฟังรอแขกก่อนตอนนี้ เนี่ยเดือนมกราเนี่ยเห็นไหมมันออก9เต็มเลยแล้วผมจะบอกนะเดือนมกรานะ เลขผมปัง2รอบเลย เดือนมกราเลขผมปัง2รอบเลยผมว่าปังตั้งแต่ต้นงวดเลย ผมก็จะทำให้มันได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปีใหม่ก็ตามมันจะเป็นปี69ก็ตามดวงมันจะดีหรือไม่ดีแต่ผมก็จะทำให้ได้เพราะว่า มกราปีที่แล้วถ้าใครจำได้นะ2 รอบติดเลยผมทำขนมไทยแตก แต่พี่ดูแบบมีแต่9วันนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะว่าให้พี่ถ้าพี่ชอบพี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไอ้เลขพศ9669 9779พี่ไปซื้อไว้เลย แต่สูตรผมทำได้2 3 2 3 4มาตัวหนึ่งพี่จะเอาไปจับใส่กับ9ก็ได้ เอาไปจับใส่กับ9ก็ได้สูตรรัฐบาลนะผมทำเสร็จแล้วได้2ได้3ได้4มาตัวหนึ่ง2 3 4มาตัวหนึ่งพี่จับใส่9ก็ได้ถ้าจับใส่9พี่ก็ได้2 9 3 9แล้วก็4 9เป็นสูตรง่ายๆ แล้วผมบอกพี่แล้วว่า คือมันต้องดันเลขขึ้นมาแน่นอน1ตัวพี่เห็นไหมรอบที่แล้วอ่ะมันดันทั้ง5มันดันทั้ง2เลย มันดันทั้ง5มันดันทั้ง2เลยแล้วมันก็ออกจากมันเอา52บนออก52ล่าง เป็นไผ่ไปก็ศูนย์วะ ออกแล้วก็ออกอีกอ่ะมีตัวอื่นก็ออกตัวอื่นบ้างก็ได้ใช่ไหมแล้วบนออก95นะก็สวยอยู่895แต่ล่างเนี่ยออกตัวเดิมอ่ะหมดสิทธิ์เลยหมดลุ้นเลยรางวัลน่ะหมดเลย แล้วรอบเนี้ยมันออกอะไรรอบนี้มันออก895ใช่ไหม895 8952เนี่ยพี่ก็ตั้งเหมือนที่ผมตั้งให้พี่ดูอ่ะ มันออกวันที่2ครับผมไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว <coughs> ออกวันที่2มกราเป็นวันศุกร์ไม่ใช่วันพฤหัสนะครับ เห็นบางคนว่ามันออกวันพฤหัสบ่แมน มันออกวันศุกร์นี่ เนี่ย สูตรที่ผม จับให้พี่นี่แต่ว่าผมตัดอันนี้ผมวิเคราะห์ให้ดูตั้งแต่วันเสาร์ นี่เห็นไหมนี่คือเลขรอบก่อนรอบนี้มันก็จะได้895พี่ก็เอา8952มาจับกับสูตร เนี่ยมาจับกับเลข2 3 4ก็ได้มันก็จะได้เลขเป็นเลขออกมา เจ๊จุกอยู่แล้วเจ๊เกือบถูกรางวัลที่1อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วผมก็เคยเหมือนกัน900คนดูพี่สวัสดีนะกดไลค์กดแชร์ด้วย นะไม่มีใครมานั่งบอกพี่แบบนี้นะผมไม่ได้กัก เพราะเลขมันจะดันเลขตัวเดิมมาอยู่แล้วครับ1ตัวถึงมันจะปีใหม่ไม่ปีใหม่นะมันจะต้องดันเลขขึ้นมา มันจะดัน8หรือมันจะดันเอา9ขึ้นมาอีกหรือว่ามันจะยังมี5หรือว่ามันจะยังมี2พี่จับมันขึ้นมาเลยแล้วพี่เอาไปจับใส่ตัวเด่น เนี่ยเห็นไหมแต่ผมตัดมันออกไงผมว่ามันออกแล้ว ถ้าใครดูนี่วันที่ วันเสาร์น่ะผมมานั่งวิเคราะห์ ผมว่า52มันออกแล้วนะพี่ผมก็เลยตัดมันออก แล้วก็มีคนแคปมาให้ผมดูในช่องแชทว่าพี่ก็ได้จากตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยเห็นไหมผมตัดออกเนี่ยมันได้เนี่ยเห็นไหมรอบที่แล้วมันได้แค่5กับ2ได้2ตัวไงถูกไหมมันได้5กับ2ได้2ตัวไงพี่เนี่ย แล้วผมตัดออกเนี่ย พี่ก็เอามาจับดู ทะเบียนรถผม3ตัวผมยังคว้าไม่ได้เลย2รอบแล้ว จริง บางทีส่วนรัฐบาลไทยนะครับพี่กอดเลข3แน่นๆ ให้แคปไว้ก่อนนะรอบนี้ขนมไทย2 3 4นะครับ มา1ตัวแต่ให้กอดเลข3ให้แน่นๆตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าน่าจะมี3หวยออกวันศุกร์ออกต้นปีด้วยแต่บอกตั้งแต่ต้นไลฟ์นะครับว่าเลขออกเดือนมกรานะครับมันจะมีแต่เลข9สำหรับไทยนะ ซื้อลอตเตอรี่7997 6996ไว้ครับ แล้วเดือนมกรานะผมเข้า2รอบเลยแล้วเป็นเลขตัวอัดด้วยสำหรับรัฐบาลใครตามมาพี่จะรู้ ปีที่แล้วนะครับเข้าตั้งแต่ต้นงวดเลย ปีนี้ก็ปีหน้าไม่รู้ดวงจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องทำให้ได้นะครับ 9มาดีมากพี่ให้ดูเลข9ก่อน นี่รัฐบาลเห็นไหม9มาโอ้โหมาเยอะมากเลย เมื่อวานนี้ก็เสียดายให้65เนาะก็ออก59มาเลขดังท้ายปีเลย ใครเล่น95มาตามทั้งปีนะบอกว่า <laughs> ชื่นใจแต่ว่าน่าจะขาดทุน อ่ะ ให้แคปแล้วครับแป๊บหนึ่งเด้อ เลข3นะครับกอดเลข3ไว้แน่นๆ2มกรานี่เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ว่า3อะไรจะมานะ3อะไรจะมา อันนี้รัฐบาลนะครับ2มกรานะครับเลข3กอดไว้แน่นๆ กอดไว้แน่นๆเลยนะเอาแคปไว้ได้ เลข3นะกอดไว้แน่นๆเลยนะครับ นี่ กอดเลข3ไว้แน่นๆนะปีหน้าเป็นปีม้านะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เกิดปีม้าผมเกิดปีมะแม่ อีกปีนึง แต่ปีหน้าปีม้านี่เป็นปีชง แต่อาจจะชงดีก็ได้นะอ่ะเดี๋ยว